นวัตกรรมเพื่อเกษตรอินทรีย์ไทย ครับวันนี้ มากำงาน นวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ นะครับนวัตกรรมเพื่อการปลูกข้าวไทย นะครับวันนี้เราความร่วมมือกับศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว นะครับกับบริษัท อินโนฟาร์มไบโอเทค อินโนฟาร์มเน็ตเวิร์กนะครับวันนี้ก็มาจัดงานกันที่นี่นะครับเปิดศูนย์นวัตกรรม เกษตรอินทรีย์การปลูกข้าวไทยข้าวสรรพสีด้วย นะครับนี่บริเวณโคกหนองนาของ อินโนฟาร์มนะครับบริษัทอินโนฟาร์มภูตะวัน เราที่ทำโคกหนองนา นะครับวันนี้เราทำโคกหนองนาพื้นที่เป็น 20 ไร่นะครับตรงนี้นะครับจะจัด ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ครบวงจร นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าฝั่งริมถนน นะครับก็จะทำสกายวอล์ก นะครับทำสกายวอล์ก นะครับตรงนี้นะครับที่เห็นตรงนี้จะรื้อทำที่พัก 25 ห้อง นะครับเพื่อต้อนรับสมาชิก นะครับของบริษัทอินโนฟาร์มของภูตะวันทั่วประเทศนะครับนี่บรรยากาศโรงงานปุ๋ยภูตะวัน นะครับนี่บริเวณโรงงานเรานะครับตรงนี้ก็รอสมาชิกอยู่นะครับ วันนี้จัดงาน นวัตกรรมเพื่อเกษตรอินทรีย์ นะครับโดยเฉพาะเราต้องการให้มีอาหารสะอาดนะครับในประเทศไทย และส่งให้คนทั่วโลกนะครับวันนี้เราเลยจัดงาน นวัตกรรมเพื่อการปลูกข้าวไทย นะครับวันนี้บริษัทอินโนฟาร์มไบโอเทคอินโนฟาร์มกรุ๊ปอินโนฟาร์มเน็ตเวิร์ก นะครับก็ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว นะครับร่วมกับบริษัท นะครับตรงนี้ก็รอท่านผู้มีเกียรติอยู่ นะครับวันนี้เราก็จะจัดมหกรรมโคกหนองนา ที่นี่นะครับของ บริษัทอินโนฟาร์มกรุ๊ปอินโนฟาร์มไบโอเทคอินโนฟาร์มเน็ตเวิร์ก นะครับผลิตภัณฑ์กาภูตะวันวันนี้ก็เก็บบรรยากาศเช้าๆนะครับก่อนที่สมาชิกนะครับก่อนที่ท่านผู้มีเกียรติจะเข้ามาร่วมงานกันนะครับก็เก็บสมาชิก ที่โรงงานนะครับสวยๆนะครับตรงนี้เป็น โคกหนองนาของบริษัท นะครับและทำสกายวอล์กในอนาคต นะครับสมาชิกมาต่อไปก็พักกันที่นี่ได้เลยนะครับก็สถานที่สวยงามมากๆนะครับก็ฝากท่านผู้ชมเข้าดู YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ